สวีดัส สวัสดีทุกคน <laughs> ซดน้ำก่อนอันดับแรก ภูมิใจนำเสนอวันนี้ อะไรเนี่ย ขนมจีนน้ำยาป่าทุกคน แต่รสชาติแอบเค็มไปนิดนึง เพราะว่าเราน่าจะใส่น้ำเยอะไป <laughs> เขาให้มาเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเท่านั้น เราไม่ให้มันเหลือนะจ๊ะทุกคน <laughs> กินไปคุยไป กินไปบ่นไป ก็กินเหมือนเดิมค่ะ เป็นคนชอบเส้นนะคะทุกคน พวน ซูดเอา ซูดเอา ตอนแรกก็ว่าอยากกินไอเนี่ย ขนมจีนห่อน้ำเมี่ยงแป๊ะซะอะไรเงี้ย แต่อีกร้านหนึ่งเขาไม่ขายนะคะ แต่เราก็เลยมาซื้อร้านที่เราเคยซื้อประจำ เพราะว่าร้านที่เราเคยซื้อประจำเขาไม่มีน้ำจิ้มแป๊ะซะนะจ๊ะ <laughs> บ่มีน้ำจิ้มเมี่ยงขนมจีนเนาะ ส้มก็เลยได้อันนี้ละ ขนมจีนน้ำยาป่าผสมน้ำยากะทิมากินนะจ๊ะ รสชาติแอบเค็มนิดนึงวันนี้ หรือว่าเราดั้งหมืบ <laughs> หรือว่าเราเสียงหมืบ เราเคยกินแต่อาหารอ่อนๆ <laughs> มันก็เลยดูเค็มไป แต่หมดนะจ๊ะทุกคน กินไปไม่คุยกับใครเลย นอกจากคุยกับน้องที่อยู่ข้างๆ บอกให้มันปอกมะม่วงให้กิน มันบอกว่ายังไม่ปอก เอามาวางไว้เฉยๆ <laughs> ในที่สุดเราก็ต้องปอกกินเองนะจ๊ะ <laughs> อะไรที่เราทำกินเองย่อมมีความสุขเสมอ <laughs> คิดแบบนั้นทุกคน เขาคงไม่ว่ากันแหละ <laughs> คงไม่ว่า เขาเลยไม่ปอกให้กิน <laughs> ก็ช่างเขาเถอะ เราก็อยากกินอะไรเราก็ทำเอง เออ ทำเองได้ใจตัวเอง เขาเรียกว่าอะไร ทำใจตัวเอง ถูกใจตัวเอง ทำกินเองดีแล้ว <laughs> มาถึงเส้นขนมจีนต่อทุกคน ชอบกินเส้น ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนส้มเปล่า วันๆนะทุกคน วันๆ <laughs> ไม่ขนมจีนก็ต้มเส้นแกงจืด กินกับน้ำจิ้ม ไม่นั้นก็ก๋วยเตี๋ยว อยู่ส่ำนี่ทุกคน ตำบักหุ่ง ไผมีหลายกว่านี้บ่ ส้มบ่ได้มีแนวกินนอกเหนือจากนี้แล้ว ส้มกินส่ำนี่เนาะ โอ้ ไผมีอีหยังแซ่บๆก็เอามาฝากกันแหน่เด้อ <laughs> อย่าให้ส้มกินแต่เส้นหลาย บางเทื่อก็กินทุกคน เพราะว่าเราชอบ <laughs> ถึงมันจะกินทุกวันทุกมื้อ ทุกวันนี้ก็คือวันหนึ่งมีสามมื้อ บางทีกินก๋วยเตี๋ยวทั้งสามมื้อก็มีนะทุกคน ส้มเคยไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลับที่สนามบินทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงอะ 7 วันติดต่อกัน 1 อาทิตย์ <laughs> จนแบบว่านั่งปุ๊บ แม่ค้ามาเสิร์ฟแล้วนะแหม <laughs> เพิ่นบ่ถามหยังเลย <laughs> ไปที่ไหนเราก็เป็นเจ้าประจำนะทุกคน เรากินแต่เมนูเดิม หมายถึงว่าไปร้านนั้นๆนะ เรานั่งเนี่ยเขาเห็นเลย ไม่ต้องสั่ง เขายกมาเสิร์ฟ ทำแล้วยกมาเสิร์ฟเลย จริงๆ อันนี้ไม่ได้โม้ <coughs> ก็แอบคิดถึงก๋วยเตี๋ยวไก่ที่สนามบินกรุงเทพนะจ๊ะทุกคน สนามบินสุวรรณภูมินะ ส้มไปยืนรอเอาก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ เขาเลยบอกว่าของส้ม เขาก็ทำให้เลย <laughs> แล้วก็จ่ายตังค์ ไม่ต้องสั่ง แต่วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อท่านผู้ชม ไปกินขนมจีนต่อก่อน บ๊ายบายจ้า